ตะแนว วันนี้เราจะมาพูดถึงภูมิปัญญาของชาวล้านนากันค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะ คือวิปัสสนาภาชนะ ร่วมจัดแสดงในเทศกาลศิลปะเชียงใหม่จัดวางสังคมครั้งที่สองณวัดอุโมงค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ หลังจากที่มนเทียนย้ายมาเป็นอาจารย์สอนประจำที่คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยอุปนิสัยชอบค้นคว้าเป็นทุนเดิม เขามักเดินทางไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ทั้งตามชุมชน ตลาด รวมถึงวัด สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจในเรื่องวัฒนธรรม และสภาพสังคมที่ตนไปใช้ชีวิตอยู่ ไม่ไกลจากสถานที่ทำงานและที่พักของมนเทียน เขามักอาศัยพื้นที่ของวัดอุโมงค์แห่งนี้ เป็นสถานที่ศึกษาธรรมะ และปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อบรรเทาความทุกข์ใจ เมื่อทราบข่าวอาการป่วยของภรรยา ความเงียบสงบของวัดไม่เพียง บดบังความวุ่นวาย และก่อเกิดแรงบันดาลใจเชิงสร้างสรรค์ต่อมนเทียน หากแต่การนำเสนอผลงานศิลปะของเขานั้น ถือได้ว่าเป็นการสลายเส้นแบ่งระหว่างการปฏิบัติงานกับการปฏิบัติธรรมค่ะ กำแพงรูปวงกลมสูง ยี่สิบสี่ ชั้นที่สร้างขึ้นมาจากชามดินเผากว่า หกร้อย ใบ โอบล้อมอยู่ภายใต้เงาไม้อันร่มเย็น พร้อมที่นั่งพักให้ผู้มาเยือนได้เฝ้าพิจารณาการบรรจงเรียนนอกจากสื่อแทนสมาธิอันแน่วแน่แล้ว ความตั้งมั่นที่ทำให้เกิดสมดุลยังเปรียบได้กับการบำเพ็ญเพื่อบรรลุธรรม ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิตการเรียงซ้อนของชามดินเผาเปรียบเสมือนชั่วขณะ มันสงบนิ่งสื่อถึงโลกของคนที่ยึดติดกับการบริโภค ตะเกียบโลหะคล้ายกระดูกนิ้วคนที่ ผ้าเช็ดปากที่พิมพ์ร่องรอยของปากและฟันติดตั้งกระจายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอาจเปรียบได้ดั่งการจัดเลี้ยงแด่ดวงวิญญาณที่หิวโหย หรือการไขว่คว้ากอบโกยนับเป็นการเตือนตนให้ตระหนักถึงชีวิตทางโลกที่รุ่มร้อนและวุ่นวาย ส่วนชามที่คว่ำหงายสลับกันแทนคู่ตรงข้ามระหว่างเส้นทางสู่การดับสูญ ซึ่งศิลปินได้อ้างถึงความหิวโหยกับการค้นคว้าหาทางตรัสรู้ ยามพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกกรกิริยาความสมดุลคือการ ออกจากความขัดแย้งระหว่างตัวตนกับการหลุดพ้นกำแพงภาชนะที่เว้นช่องว่างเล็กน้อย ปลุกทำความสงสัยกับความรู้สึกที่ไม่มั่นคงพร้อมพังทลายในทุกเมื่อ พื้นที่ภายในกำแพงที่ปิดกั้นยังประกอบด้วยตะเกียบมากมาย บ้างก็เผาไหม้ปะปนเถ้าถ่าน บ้างก็คีบก้อนกระดาษที่ขย้ำภาพวาดกะโหลกศีรษะ ซึ่งศิลปินได้ถ่ายภาพสำเนาจากตำรากายวิภาคมนุษย์ขณะที่นำมาใช้ศึกษาเพื่อสร้างผลงานของเขาในช่วงเวลานั้น ผลงานวิปัสสนาภาชนะชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งตามต้นฉบับ โดยติดตั้งในตำแหน่งเดิมเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ซึ่งมนเทียนเคยร่วมแสดงในเทศกาลศิลปะของกลุ่มเชียงใหม่จัดวางสังคมครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยการริเริ่มของกลุ่มศิลปินในเชียงใหม่และนักศึกษาศิลปะที่มนเทียนใกล้ชิด การเริ่มกิจกรรมครั้งแรกนั้นเขาได้นำเสนอผลงานภายในพื้นที่วัดอุโมงค์เช่นกัน โดยนำประติมากรรมดินเผา รูปทรงบาตรไปลอยในสระน้ำของวัด ด้านบนฝาบาตรที่ติด ด่างหุ่นลอยน้ำยังประกอบด้วยเลนส์แว่นขยายที่รวมรังสีของแสงให้รวมกันจนเข้มข้น เปรียบกับการเพ่งมองในการปฏิบัติวิปัสสนา แต่ท้ายสุดผลงานได้จมน้ำหายไป
บ๊ายบาย